มีคำพูดหนึ่งที่เราได้ยินทีไรก็อดอิจฉาไม่ได้ทุกทีเลยนะคะ คือคำว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน
ครับ ได้ยินบ่อยมาก
เราจะคิดว่าคนกลุ่มนี้โชคดีจังเลย สุขภาพต้องดีแน่ ๆ แต่เคยสงสัยไหมคะว่า ถ้าความเชื่อนี้มันผิดล่ะ ถ้าการกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน แท้จริงแล้วมันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนภัยเงียบๆของปัญหาสุขภาพ ที่น่ากลัวกว่าที่เราเห็นจากภายนอกเยอะเลย
ใช่เลยครับ และนั่นคือภารกิจที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ เราจะมาคุยกันถึงปรากฏการณ์ที่เรียกว่า ผอมแต่ลงพุง หรือผอมซ่อนรูป
ผอมซ่อนรูป
ครับ ที่ในวงการแพทย์เขาเรียกกันติดปากว่า TOFI หรือ Thin Outside Fat Inside
ข้างนอกผอมข้างในอ้วน
พูดง่ายๆ คือข้างนอกดูดีมาก หุ่นเป๊ะ แต่ระบบข้างในร่างกาย โดยเฉพาะระบบเผาผลาญเนี่ย อาจจะพังเหมือนคนอ้วนมากๆ คนหนึ่งเลยก็ได้ครับ
ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ เพื่อจะแกะรอยเรื่องนี้ให้ถึงแก่น วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลเด็ดๆ 2 ชิ้นอยู่ในมือ ชิ้นแรกเนี่ยเป็นงานวิจัยสเกลย่อของไทยเลย
ครับผม
เป็นการสำรวจค่าไขมันในเลือดของคนไทยกว่า 17,000 คน เป็นครั้งแรก ถือเป็นข้อมูลชุดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย
ส่วนอีกชิ้นเป็นแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ที่ใหม่และน่าตื่นเต้นมากครับ เรียกว่าขีดจำกัดไขมันส่วนบุคคล หรือ personal fat threshold
ขีดจำกัดไขมันส่วนบุคคล
ครับ ซึ่งจะมาไขปริศนาว่าทำไมบางคนดูผอมเพรียวแต่กลับเป็นเบาหวานได้
เราจะดูควบคู่ไปกับงานวิจัยเรื่องภาวะอ้วนทางเมตาบอลิซึมในคนน้ำหนักปกติ หรือ MONW ที่เกี่ยวข้องกันโดยตรงเลยค่ะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันท้าทายความเชื่อของพวกเราแทบทุกคนเลย ที่ว่าผอมคือดี งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าว่าไอ้เจ้าผอมซ่อนรูปหรือทอฟฟี่เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ คือมันไม่ใช่ไขมันนิ่มๆที่เราหยิบขึ้นมาได้ตามแขนตามขาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ อันนั้นเขาเรียกว่าไขมันใต้ผิวหนัง ซึ่งจริง ๆ แล้วไม่ได้อันตรายเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ตัวร้ายของเรื่องนี้มันซ่อนอยู่ลึกกว่านั้นมาก มันคือไขมันในช่องท้องหรือ visceral fat
ในช่องท้องเป็นไขมันที่ไม่ได้อยู่ใต้ผิวหนังเรา แต่มันไปเกาะตามอวัยวะสำคัญข้างในเลยครับ ทั้งตับ ตับอ่อน ลำไส้ คือไปแทรกตัวอยู่ท่ามกลางเครื่องในของเราเลย
แค่ฟังว่ามันไปเกาะอยู่กับตับก็สยองแล้วค่ะ
ที่สำคัญคือไขมันพวกเนี้ยมันไม่ได้นอนนิ่ง ๆ เหมือนไขมันใต้ผิวหนังนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ แต่มันเหมือนโรงงานเคมีขนาดเล็ก ที่ทำงานตลอดเวลาเลย คือมัน active มาก
โรงงานเคมี
สามารถผลิตสารอักเสบกับฮอร์โมนแปลก ๆ แล้วปล่อยตรงเข้าสู่กระแสเลือดของเราได้ตลอดเวลา
อ๋อ เหมือนมีคนคอยแอบปล่อยน้ำเสียลงในแม่น้ำของร่างกายเราอยู่ตลอดเวลาอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยครับ
แล้วพอมีน้ำเสียพวกนี้ปนเข้ามา มันไปป่วนระบบของเรายังไงบ้างคะ
ป่วนหนักเลยครับ การป่วนที่ร้ายแรงที่สุดคือมันเป็นต้นเหตุโดยตรงของภาวะดื้อต่ออินซูลิน
ภาวะดื้ออินซูลิน
ครับ ซึ่งเป็นเหมือนประตูบานแรกที่เปิดไปสู่สารพัดโรคร้ายเลย ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานชนิดที่ 2 ไขมันในเลือดสูง ความดันสูง โรคหัวใจและหลอดเลือด หรือแม้กระทั่งมะเร็งบางชนิดด้วยซ้ำไป
โห ครบเลย
จริงๆ มีข้อมูลที่น่าตกใจมาก จากงานวิจัยในวารสารจามาเขาพบว่าคนที่เป็นเบาหวานแต่น้ำหนักตัวปกติ
ค่ะ
อาจจะมีอัตราการเสียชีวิตสูงกว่าคนที่เป็นเบาหวานแล้วตัวอ้วน หรือน้ำหนักเกินด้วยซ้ำไปครับ
เดี๋ยวนะคะ ขอเบรกตรงนี้หน่อย อันนี้น่าตกใจจริง ๆ นะคะ แปลว่าการที่เราดูผอม แต่ดันเป็นเบาหวานขึ้นมาเนี่ย อาจจะอันตรายกว่าคนอ้วนที่เป็นเบาหวานเสียอีกเหรอคะ
ใช่ครับ ข้อมูลมันชี้ไปทางนั้น
โห นี่มันตอกย้ำเลยว่าไขมันที่มองไม่เห็นนี่มันอันตรายจริง ๆ เครื่องชั่งน้ำหนักนี่โกหกเราได้เลย
ถูกต้องครับ เครื่องชั่งน้ำหนักบอกอะไรเราไม่ได้เลยในเรื่องนี้
ซึ่งมันก็เชื่อมโยงมาถึงประเด็นที่ดิฉันว่าพีคที่สุดจากแหล่งข้อมูลของเราเลยค่ะ คือทฤษฎีขีดจำกัดไขมันส่วนบุคคล หรือ personal fat threshold
ครับ
ที่เปรียบเทียบว่าเราทุกคนเกิดมาพร้อมกับถังเก็บไขมันส่วนตัวที่ขนาดไม่เท่ากัน
ใช่ครับ แนวคิดนี้อธิบายปรากฏการณ์โทไฟได้เห็นภาพชัดเจนมาก ทฤษฎีนี้บอกว่าร่างกายของคนเราเนี่ยมีความสามารถในการเก็บไขมันไว้ใต้ผิวหนังได้อย่างปลอดภัยอยู่ ซึ่งความจุหรือขีดจำกัดตรงนี้
ค่ะ
ถูกกำหนดมาแล้วโดยพันธุกรรมเป็นหลักเลย พูดง่ายๆคือเราแต่ละคนเกิดมาพร้อมถังเก็บไขมันใต้ผิวหนังที่มีขนาดไม่เท่ากัน
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรากินเพลินจนถังของเรามันเต็มล่ะคะ
เมื่อเรากินพลังงานเกินเข้ามาเรื่อยๆ จนถังเก็บไขมันใต้ผิวหนังที่ปลอดภัยของเรามันเต็มแล้ว พลังงานส่วนเกินที่ยังเข้ามาไม่หยุด มันจะล้นครับ
ล้นออกมา
แล้วร่างกายก็ไม่มีทางเลือก นอกจากจะเอาไขมันส่วนที่ล้นออกมาเนี่ย ไปเก็บในที่ที่ไม่ควรเก็บ นั่นก็คือในช่องท้อง ไปเกาะตามอวัยวะต่างๆ อย่างที่เล่าไปตอนแรก
เข้าใจเลย แสดงว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราอ้วนหรือผอม แต่อยู่ที่ว่าถังของเราไซส์ไหน แล้วมันใกล้เต็มหรือยัง
ถูกต้องครับ
ซึ่งแต่ละคนก็เกิดมาพร้อมถังขนาดไม่เท่ากัน คนที่ดูผอมอาจจะมีถังขนาดเล็กเท่าแก้วกาแฟก็ได้ กินนิดเดียวก็เต็มปุ๊บล้นปั๊บเลย
ครับผม
ในขณะที่บางคนดูตัวใหญ่กว่า แต่อาจจะมีถังขนาดโอ่งมังกรทำให้เขามีพื้นที่ปลอดภัยในการเก็บไขมันเยอะกว่ามาก ซึ่งดัชนีมวลกายหรือ BMI ไม่มีทางมองเห็นเรื่องนี้ได้เลย
ภาพนั้นเลยครับ เป๊ะเลย นั่นคือข้อบกพร่องที่ใหญ่ที่สุดของ BMI เพราะมันบอกได้แค่น้ำหนักเทียบกับส่วนสูง แต่ไม่ได้บอกเลยว่าน้ำหนักนั้นมาจากกล้ามเนื้อหรือไขมัน
และที่สำคัญคือมองไม่เห็นข้างใน
ใช่ครับ ที่สำคัญที่สุดคือมันตาบอดสนิทกับไขมันที่ซ่อนอยู่ข้างใน
คำถามที่ทุกคนน่าจะอยากรู้เลยค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าถังของเราใกล้จะล้นแล้ว โดยที่ไม่ต้องรอให้ป่วยจนมีอาการก่อน
ลืมเครื่องชั่งน้ำหนักไปได้เลยครับคำตอบอยู่ที่สายวัดตั้งหาก
สายวัด
ตัวชี้วัดที่ง่ายและดีที่สุดคือ เส้นรอบเอวครับ เพราะมันเป็นตัวสะท้อนไขมันในช่องท้องได้โดยตรงเลย ตามข้อมูลที่แนะนำกัน ค่าที่เริ่มถือว่ามีความเสี่ยงสูงคือ ผู้ชายเกิน 94 เซนติเมตร หรือประมาณ 37 นิ้วครับ
ค่ะ
ส่วนผู้หญิงเกิน 80 เซนติเมตร หรือราวๆ 31.5 นิ้วครับ
ง่ายดีนะคะ แค่วัดเอวอย่างเดียวเลยเหรอคะ หรือมีอย่างอื่นอีก
มีอีกตัวที่ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้น คืออัตราส่วนรอบเอวต่อสะโพก หรือ waist to hip ratio
คำนวณยังไงคะ
ง่ายๆเลยครับ แค่เอาเส้นรอบเอวมาหารด้วยเส้นรอบสะโพก ถ้าค่าที่ได้มันสูง อย่างในผู้ชายถ้าเกิน 0.95 และผู้หญิงเกิน 0.80 ก็เป็นสัญญาณว่าไขมันมันไปกระจุกตัวอยู่แถวๆพุงเยอะเกินไปแล้ว
อ๋อ
ซึ่งเป็นลักษณะของไขมันในช่องท้องที่เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ ส่วนถ้าใครอยากรู้แบบละเอียดจริง ๆ ก็จะมีวิธีสแกน DEXA ที่วัดองค์ประกอบร่างกายได้เป๊ะๆ แต่แค่การวัดรอบเอวด้วยสายวัดนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้น และเป็นสัญญาณเตือนแรกที่ดีมากๆแล้วครับ
พอฟังเรื่องถังไขมันส่วนตัวแล้วมันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาเลยนะคะว่า แล้วคนไทยเราล่ะ ถังของเราโดยเฉลี่ยมันใหญ่หรือเล็กแค่ไหน โชคดีที่เรามีข้อมูลจากการศึกษาครั้งใหญ่ของไทยพอดีเลยใช่ไหมคะ
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าเขาเจออะไรกันบ้าง
การศึกษา NHESVI นี่ถือเป็นครั้งแรกเลยที่เรามีข้อมูลอ้างอิง ค่าไขมันในเลือดของคนไทยจริง ๆ จัง ๆ สักที และการค้นพบที่สำคัญที่สุดที่ถึงขั้นทำให้ทีมวิจัยเองก็ประหลาดใจ
ค่ะ
คือคนไทยมีระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี หรือ LDLC สูงเป็นพื้นฐานอย่างน่าทึ่งเลยครับ เมื่อเทียบกับข้อมูลของประชากรชาติตะวันตก หรือแม้แต่ชาติอื่น ๆ ในเอเชียด้วยกัน
แล้วที่ว่าสูงนี่มันสูงขนาดไหนคะ เทียบกับมาตรฐานสากลแล้วเราอยู่ตรงไหน
สูงจนน่าตกใจเลยครับ คือถ้าเราเอาเกณฑ์สากลที่ใช้คัดกรองโรคไขมันในเลือดสูงจากพันธุกรรม ซึ่งถือเป็นเกณฑ์ที่สูงมากๆแล้ว ตั้งไว้ที่ 190 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรมาจับกับคนไทย
ค่ะ
กลายเป็นว่าคนไทยที่สุขภาพดีกลุ่มใหญ่ กลับมีค่า LDL สูงเกินเกณฑ์นั้นไปอีก โดยค่าเปอร์เซนไทล์ที่ 95 ของผู้ชายไทยอยู่ที่ 194 ส่วนผู้หญิงอยู่ที่ 198
โอ้โห
พูดง่ายๆ คือค่าเฉลี่ยของเราสูงจนเกือบจะถูกมองว่าเป็นโรคทางพันธุกรรมในสายตาของแพทย์ตะวันตกเลยครับ
พอได้ยินแบบนี้แล้วเลยคิดต่อไปว่า งั้นแนวทางการตรวจสุขภาพที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ที่มักจะบอกว่าอายุ 35 ค่อยเริ่มตรวจไขมันเนี่ย อาจจะช้าไปสำหรับคนไทยหรือเปล่าคะ เพราะค่าพื้นฐานเราสูงกว่าเขาตั้งแต่แรกแล้ว
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ และนั่นคือสิ่งที่งานวิจัยชิ้นนี้พยายามจะบอกเลย การใช้เกณฑ์แบบ one size fits all ที่เอามาจากข้อมูลของฝรั่ง อาจจะไม่เหมาะกับคนไทยเลย
ค่ะ
การทำแบบนั้นอาจทำให้เราวินิจฉัยโรคในคนหนุ่มสาวช้าเกินไป เพราะมัวแต่รอให้ค่ามันสูงถึงเกณฑ์สากล หรือในทางกลับกัน ก็อาจจะไปวินิจฉัยเกินจริงในผู้สูงอายุ ที่ระดับไขมันมันสูงขึ้นตามวัยอยู่แล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ข้อมูลนี้สำคัญมากในการที่เราจะต้องมาปรับปรุงแนวทางการรักษาของไทยรักษา ให้เหมาะสมกับคนของเราเองครับ
แล้วข้อมูลนี้มีอะไรที่น่าสนใจอีกไหมคะ
มีครับ เขาพบว่าระดับไขมัน LDL ของผู้ชายไทย จะพุ่งสูงสุดในช่วงอายุ 45-49 ปี ส่วนของผู้หญิงจะพีคสุดช่วง 55-59 ปี
อืม
ซึ่งคาดว่าน่าจะเกี่ยวกับฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ลดลงในช่วงวัยหมดประจำเดือน ดังนั้นข้อเสนอจากงานวิจัยก็คือ เราอาจจะต้องเริ่มคัดกรองไขมันในเลือดในคนไทยเร็วกว่าเดิม โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่มีประวัติครอบครัวเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดครับ
ฟังดูแล้วปัญหานี้มันซับซ้อนจริง ๆ นะคะ ที่ผ่านมาเราคุยกันเยอะเรื่องไขมันเลวที่มากเกินไป แต่ในแหล่งข้อมูลที่เรามีมันชี้ไปที่อีกด้านของเหรียญที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือกล้ามเนื้อที่ดีที่ไม่เพียงพอ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ และนี่คือหัวใจของภาวะ skinny fat หรือ MONW เลย เราต้องเข้าใจก่อนว่ากล้ามเนื้อลายของเราเนี่ยคือเนื้อเยื่อที่ใช้น้ำตาลกลูโคสมากที่สุดในร่างกายแล้ว
ค่ะ
อาจจะเปรียบเทียบได้ว่าเป็นอ่างล้างพลังงาน หรือเตาเผาพลังงานขนาดใหญ่ที่สุดของร่างกายเลยก็ว่าได้
หมายความว่าถ้าเรามีกล้ามเนื้อน้อย อ่างล้างพลังงานของเราก็จะมีขนาดเล็กตามไปด้วยอย่างนั้นหรอคะ พอกินอะไรเข้าไปน้ำตาลก็ไม่มีที่ไป เลยล้นออกมาง่ายขึ้น
ใช่เลยครับ ภาพนั้นเลย การมีมวลกล้ามเนื้อน้อย หรือที่เรียกว่า sarcopenia มันแปลว่าร่างกายมีศักยภาพในการจัดการกับน้ำตาล และไขมันจากอาหารที่กินเข้าไปได้น้อยลง
อืม
พลังงานส่วนเกินมันเลยหาทางไปเปลี่ยนเป็นไขมัน แล้วก็ไปสะสมตามที่ต่างๆ ได้ง่ายขึ้นมาก มีงานวิจัยที่ชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงชัดเจนเลยว่า การมีพื้นที่หน้าตัดของกล้ามเนื้อมากขึ้น สัมพันธ์โดยตรงกับระดับไตรกลีเซอไรด์ที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
เข้าใจเลยค่ะ มันเหมือนกับว่าคนกลุ่มนี้มีบัตรผ่านที่ทำให้ละเลยสุขภาพได้ เพราะตัวเลขบนตาชั่งมันไม่ฟ้อง แต่จริง ๆ แล้วข้างในอาจจะพังไปแล้วโดยไม่รู้ตัว
ครับ ไม่รู้ตัวเลย
แบบนี้เราจะสื่อสารกับคนกลุ่มนี้ยังไงดีคะ ในเมื่อเขารู้สึกว่าตัวเองไม่มีปัญหาอะไรเลย เป้าหมายจริง ๆ มันเลยไม่ใช่แค่ลดน้ำหนัก แต่การปรับเปลี่ยนองค์ประกอบร่างกายสินะคะ
ถูกต้องครับ เป้าหมายคือการปรับเปลี่ยนองค์ประกอบร่างกาย คือลดไขมันในช่องท้องลง และในขณะเดียวกันก็ต้องสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นด้วย
ต้องทำสองอย่างเลย
เป็นสงครามสองด้านเลยครับ คือต้องทำลายโรงงานผลิตสารพิษ แล้วก็สร้างเตาเผาพลังงานให้ใหญ่ขึ้นไปพร้อม ๆ กัน
ชัดเจนมากค่ะ งั้นสำหรับผู้ฟังที่รู้ตัวว่าเป็นสายกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน แต่ก็ไม่ค่อยออกกำลังกาย แถมเรื่องกินก็จัดเต็มตลอด จริง ๆ แล้วอาจจะกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่เสี่ยงมากๆเลย เราพอจะมีข้อคิดหรือแนวทางปฏิบัติอะไรให้คนกลุ่มนี้ได้บ้างคะ
สิ่งแรกและสำคัญที่สุดเลย คือต้องเปลี่ยนมุมมองครับ
ค่ะ
ต้องเลิกโฟกัสที่น้ำหนักบนเครื่องชั่งได้แล้ว แล้วหันมาใส่ใจสุขภาพทางเมตาบอลิซึมของตัวเองแทน ซึ่งปัจจัยเสี่ยงที่ในแหล่งข้อมูลระบุก็ชัดเจนมากครับ คือการใช้ชีวิตแบบเหนื่อยนิ่ง นั่งนั่งนอนนอนทั้งวัน การดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ และที่สำคัญสุดๆเลยคืออาหารที่กินเข้าไป
เจาะเรื่องอาหารหน่อยค่ะ มีตัวร้ายตัวไหนที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะ
มีตัวการสำคัญที่อยากจะขีดเส้นใต้เน้นๆเลยคือน้ำตาลฟรุกโตสครับ
ฟรุกโตส
หลายคนอาจจะคิดว่าน้ำตาลก็คือน้ำตาล แต่ฟรุกโตสไม่เหมือนเพื่อนครับ ความพิเศษของมันคือเมื่อเรากินเข้าไป มันจะถูกส่งตรงไปที่ตับเกือบทั้งหมด เหมือนเป็นผู้โดยสาร VIP เลย
ตรงไปที่ตับเลย
แล้วที่ตับนี่แหละครับ คือจุดเกิดเหตุ ตับสามารถเปลี่ยนฟรุกโตสให้กลายเป็นไขมัน หรือไตรกลีเซอไรด์ได้โดยตรงและรวดเร็วมาก โดยข้ามขั้นตอนการควบคุมพลังงานตามปกติของร่างกายไปเลย
โอ้โห เหมือนเป็นทางด่วนพิเศษสู่การสร้างไขมันเลยนะคะ
ใช่ครับ นี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้คนผอมๆ ที่ชอบดื่มเครื่องดื่มรสหวานจัดๆ ชานมไข่มุก น้ำอัดลม หรือกินอาหารแปรรูปที่มีน้ำเชื่อมฟรุกโตสสูงเป็นประจำ
ค่ะ
มักจะมีค่าไตรกลีเซอไรด์ในเลือดพุ่งสูงปรี๊ดทั้งๆที่น้ำหนักตัวไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยสักนิด
สรุปแล้วทางออกที่ดีที่สุดก็คือการปรับองค์ประกอบร่างกายอย่างที่ได้คุยกันไป
ใช่แล้วครับ ถ้าจะให้แนะนำว่าจะทำยังไงดี ก็มี2เสาหลักๆ คือ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
1. การออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน หรือ resistance training ไม่ว่าจะเป็นการยกเวท หรือการออกกำลังกายแบบใช้น้ำหนักตัว เพื่อสร้างมวลกล้ามเนื้อ ซึ่งก็คือการขยายขนาดเตาเผาพลังงานของเราให้ใหญ่และมีประสิทธิภาพขึ้น
ค่ะ
และ 2 คือการปรับอาหาร โดยลดการบริโภคน้ำตาล โดยเฉพาะฟรุกโตส และอาหารแปรรูปให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วหันไปเน้นโปรตีนให้เพียงพอ เพื่อเป็นวัตถุดิบในการสร้างกล้ามเนื้อ พร้อมกับกินใยอาหารจากผักและผลไม้ที่ไม่หวานจัดให้มากขึ้นครับ
ค่ะ จากที่คุยกันมาทั้งหมดเนี่ยทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่า ตัวเลขบนเครื่องชั่งน้ำหนัก อาจเป็นภาพลวงตาที่ทำให้เราชะล่าใจได้จริงๆ
ครับผม
สุขภาพที่แท้จริงมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นข้างในร่างกายเรา และแนวคิดเรื่องขีดจำกัดไขมันส่วนบุคคลนี้ มันเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับความเสี่ยงด้านสุขภาพไปโดยสิ้นเชิงเลย โดยเฉพาะสำหรับคนที่เชื่อมาตลอดชีวิตว่าตัวเองเป็นคนผอม
ถูกต้องครับ ข้อความสำคัญที่เราอยากจะตอกย้ำในวันนี้ก็คือ เป้าหมายสูงสุดไม่ใช่การเป็นคนผอม แต่คือการมีสุขภาพทางเมตาบอลิซึมที่ดี ซึ่งหมายถึงร่างกายที่สามารถจัดการกับพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะ
และก่อนจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นที่น่าสนใจไว้ให้ไปขบคิดกันต่อครับ
น่าสนใจค่ะ เชิญเลยค่ะ
ในเมื่อตอนนี้เรารู้แล้วว่าพันธุกรรมมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อ ขนาดของถังเก็บไขมันของเราแต่ละคน รวมถึงระบบเผาผลาญโดยรวม
ค่ะ
มันทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจสำหรับอนาคตว่า วันหนึ่งข้างหน้า เราจะสามารถมีคำแนะนำด้านอาหารและการออกกำลังกาย ที่เป็นส่วนบุคคลอย่างแท้จริงได้หรือไม่ โดยคำแนะนำนั้นไม่ได้มาจากค่าเฉลี่ยของคนทั่วไป แต่มาจากข้อมูลทางพันธุกรรมเกี่ยวกับขนาดถังไขมัน และโปรไฟล์เมตาบอลิซึมของคนคนนั้นโดยเฉพาะ
อืม
และถ้าวันนั้นมาถึงจริง ๆ รูปแบบการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้ จะเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือได้อย่างไร